บายดีพี่น้องนี่ทุญาโอ้ยทุญาพุ่น
บ่บ่สิจุ่มให้
สวัสดีปะลุง
ทุญามาลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนอะดิ
ผู้ผู้ยาบบับอยู่
ทุญา
โอ้ย
อันนี้นะ
พอๆกันคือเก่าพี่น้องซ่องน้องพายุพอๆกันยามแรง
จะได้
อ่ะสบายดีปะลุงลูก
เด้อพี่น้อง
แกงขี้แกงขี้เล็ก
สบายดีพี่น้องโอ้
แกง
แกง
ย
ขี้เหล็ก
ขี้เล็กรอบที่สอง
อืมแกงขี้เหล็กรอบที่สอง
ถูกกว่าน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละกินข้าวกัน
แต่เมื่อวานเนี่ยคนละพี่น้อง
แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ตำหมักแตงมกปลาแดกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมกปลาแดกอู้
ไปใช่น่ะ
กินมากครับ
ปลาแดก
ไปใช่น่ะจะไปป้อน
กินข้าวเด้อพี่น้องบ่
ไปป้อนเพาะได้น่ะ
ยอกกล่อง
ไม่มันจุก
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวแรง กินข้าวแรงเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้รอบคำ
โอ้ย
ตำหมักแตง
จะมาหนาวแท้เนี่ย
ปลาแดกมุกปลาแดก
อ้าวจะกินแต่อันนั้นได้ค่ะเนาะ
อะไรนะ
อยากกินอัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
ยับเข่าแล้วก็เจอเอ้ยยับไปหาลุงเออยับเข่าต่อ
แกงหน่อไม้ก็ซื้อและดอกหน่อไม้นะ
ไปใช่น่ะ
แกงผักอันนี้
นี่เป็นยอดหมกบวบ
มาแม่จะอยู่มาไปลูกพี่
แกงหมกบวบ
มีแต่หมากบวบกับอันย่อมะอื้อ
มากินแม่พี่
อืม
หน่อไม้กำหนึ่ง
น้ำไม้กำหนึ่งน้ำไม้อึดพี่น้องพ้นบ่ตก ยินว่าอยู่ไสเนาะเพิ่นว่าอยู่ จักอยู่ไสเพิ่นว่าพ้นตก
แม่นและคนตกมาชื่นมาหนึ่งนะ
สะอ้อนอัน
บ่มื้อนี้ก็ตกอยู่อยู่ประเทศเฮานี่นะอยู่ทั้งทั้งไหนลูกเฮาลืมเลย
สะอ้อนอันบักอื้ออัน
บ่แม่นลูกลาย
สะอ้อนอันบักอื้ออันแม่บาลูกนะลูกรอนเนี่ย
อืม
บ่ลอนดอก
เมตาซื้อสามพันได้เทิงหมักอื้อได้เทิงข้าวโพดได้เทิงอันหมักพริก
โอ้ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
บักทอบักแตง
เอาหมักถั่วหมัก
อืม
บัว
ถั่วหมักอื้อหมักโพดหมักพริก
อืม
มักเล่น
หมักเล่น
ผักอีก
ผัก
บักเขือกา
เกลือ
ผมลองไป คือทุกอย่าง
ต้นปลูกหมักพริกกาหมักพริกกาปลูกที่กี้ห่วยลำบากเด้ปลูกต้นตำอิดนะ หัวสิคั่วได้มาเมื่อนี้เป็นหมากมีแต่รอถากินอย่างเดียว
อืมฝักหลังหมด
หาบกะหาบกระทังเต็ม
เออแม่บ่ลงตะกี้นะ
บ่จักว่ามันสิเป็นแบบนี้
โอ้ยเพิ่นก็อยากไปหาเงินหาคำหาแหละ
บ่จักว่าสิได้ถิ่ม
เอฟ ซี ก็ว่าแม่บ่ลุงคือบอกถาเก็บหมักพริกซะก่อนจากไป พอจากไปหาเงิน
แม่นได้มาพริกก็มันสุกก็ได้
อืมหมักพริกผัดชุกเลย
อืม
มีแต่รอถาเก็บอย่างเดียว
บอกคนอยู่ว่าคือบอกเก็บมากี่ขายซะก่อน บอกสมมติว่าเดือนสามก็ เดือนสามมันก็หัวเลย
อืม
นั่นคือมัน
บอกรับมันเป็นก่อนเลย
ทำไมเป็นเป็นหัวทุกข์กันพอ
เฮ้ยก็บอกว่า
บอกว่าก็มันหัวเลยใครแน่
เมตตาผัดซื้อสามพันผัดได้บ่ทุกอย่าง
พริกมันก็งามกว่าของแม่อ่อนเด้
อืมมีพริกงามมีได้ของแม่แม่บ่ลูกนะ
มันคุ้มค่านะผู้ซื้อนะคุ้มค่านะมันแบบ สบายสบายเลยนะ
อืมมีแต่รอถาเก็บอย่างเดียว
อืม
อัน เมื่อกี้เนี่ยกับบ่าวลุงแชทมาถามเรื่องเฮ็ดบัตร อยากเฮ็ดบัตร อยากเฮ็ดบัตรผัด สมโน สมโนกับอัน สมโนกับบัตรประจำตัวน่ะตรงกันบัตรพาสปอร์ตตัวเก่าน่ะบ่ตรงกันบัดนี้อ๋อสิ
อ้าว เป็นไง
มันบ่ตรงกันนั่นนามสกุลบ่ตรงกัน
อืม
จังว่าสงสัยสิได้เริ่มเฮ็ดใหม่นะฮะ
พอแล้วกับผู้ผู้เฮ็ดเลยตรง
บ่ไป มาเปลี่ยนนามสกุลเด้ตอนเอื้อยเอาไปของใดนี่เด้
เออ
มาใส่นามสกุล
นามสกุลไปทางนี้
จักใส่ทางใดแล้วบ่จัก
ไปทางนี้
จังว่า
เลื่อนแล้วไปมึง
มาถาม ถามมันจักบ่ไล่ก็เลยแนะนำให้ผู้และเอาเฟซเอาหยังให้ เพิ่นก็สิเฮ็ด อันคันเฮ็ดด่วนน่ะ หกพัน คันเฮ็ดธรรมดาน่ะ สามพันห้าร้อย ก็บ่แพง ตะกี้โดดแพงแท้ๆ
อย่ากินนี่ลูกเอ้
สี่พันห้าพันบ่
อืม สี่พัน
ยเออ
ห้าพัน
อย่าไปกินกระทุกนะ
คนโบราณ
บ่ลุงก็เริ่มเพิ่นก็ เพิ่นก็อยากไปแล้วเพิ่นเพิ่นก็อยากไปเฮ็ดงานเพิ่นแล้วเพิ่น พูด เพิ่นก็อยากไปเฮ็ด
ขอบใจเด้อ
ไปทำละทำงานเพิ่นแล้วบ่าวลุงก็ดิ
คนเนาะ
ยัง ตะกี้อยู่กับแม่เนาะ
อืมตะกี้ผัดอยู่นำแม่บัดนี้เดี๋ยวนี้เมื่ออยู่นำพ่อ ผู้ชายก็สิบ่ ค่อยอันนั้นเท่าใดดอกเพิ่นก็ดี
มันรู้
ตะกี้กินหยังอยู่หยังก็มาอยู่นำแม่ เอฟ ซี ว่าเป็นหยังคือบ่เอาบ่าวลุงไปอยู่นำเพิ่นก็คือว่าแหละไปอยู่ยังบ่ทันเป็นคงที่ว่าซะซะจักสิเป็นแนวใด
เขาจะเอาไปน้ำบัดบอนอยู่นะจะจะสิเป็นอะไรจะเขาจะหลับหรือบ่
อืม อืม อืม
เขาก็ยังบ่ฮู้
อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งคนก็ยังพันเห็น จักใจกัน
อืม แม่น
เฮาก็บ่แล้วก็พุ่นเฮาก็บ่อนอยู่อาศัยก็สิเป็นอะไรเฮาบ่ทันเห็นเด้
เมื่อวานนี่ก็ไปฮอดก็พอดีเห็นงานเลยว่าซั่น อันเสี่ยวทางนี้โทรไปถาม เพิ่นเสี่ยวทางนี้ว่าเพิ่นไปฮอดเพิ่นก็เห็นงานเลยเห็นงานช่วยผัวเลยค่ะ เพิ่นก็บ่ได้เมื่อย
มันก็บ่ได้ไกลเนาะ
เออ
โคราชหรือเปล่า
โคราชทักอยู่จักวัดได้เฮาบ่จักเด้อพี่น้องเด้อ อันอัน
อืม
เอฟ ซีถามว่า
มันรู้หาความพน
อันอยู่อันอยู่เขตใดอยู่หม่องใดนะเฮารู้จักแต่ว่าอยู่โคราชแต่เฮาบ่ฮู้ว่าอยู่เขตใดหั้นนะ
อืม ฮะ
เฮาก็ยังบ่ทันได้โทรไปถามกับปากเพิ่น นี่กับแม่บ่ลุงหั้นแหละ
เอานี่
ย่านเพิ่นยากเวียกยากงานนี่แหละ
อ้าว
ลงคงควาย
สร้างผู้จัง จักสร้างผู้จังของเขา
ลงคงควาย
อืม แม่ไปแล้วลูกเตรียม เฮ็ดบัตร พร้อมเดินทางบ่าวลุงก็ดี ตามสิตามแม่ไป
เอาเอา
โอ้ยบ่ได้กินน้ำกินในดอก
เฮ็ดบัตรแล้วพุ่นน่ะ ลูกขาน้อยนั่น มัน ดื้อขนาดพี่น้องเอ้ย
ตัวป่วยนะ
นั่งบ่เป็นได้ เสียเราซ้อใส่เลยแหละ
เพราะยังบ่เป็นเว้า
เอาว่าจะเอาไว้ตักน้ำมาเอาอีก
เว้าหยังก็บ่ <laughs> เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าพี่น้องเอ้ย
เพราะยังบ่เป็นเว้าเลย บ่ได้ยินหยัง
อืม
ฮะปลาแดกนี่
เออเพิ่นกินหมกปลาแดกได้บางคำนี่อืมบ่แกงหัวลึกๆบ่เอา
อืมอืม
เอา
ขึ้นในแกงถั่วใส่นี่จนหนาโน
เออ หายไปหยอกหลานหลาน พวนตับแกงวี่ถ้วยจากต้นหัวขิว แม่งหี่หอยแตกหยาบ
นี่มันแจะหา
แกงมือมืออื้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ดอกมืออื้อบ่แม่นแกงมือหน่อไม้
ไม่จะมาเห็นตอน
น้ำใหม่มันบ่ออกได้มันอะนะ
มันลมร้านมันก็แห้ง
มันแห้ง
บ่หาดู
มันซื่นนะกับแม่บอกแม่อีบอนหา
หลายคนหา กูมือไม่หาว่าอยู่หาเห็นตู้ไว้
ช่องจำมือพู้นแล้วเราจังพอแกล้งเราอะ
อืม
อืมแล้วก็เอาตัวนั่งกอดตัวนี้
เสี่ยวเสี่ยวเพิ่นโทรไปหาถามข่าวว่าวังมื้อนี้ แม่อ้อนโทรไปถามเป็นได้ได้ว่าซั่น มาวันเพิ่นว่าเมื่อฮอดเมื่อวานนี่ก็ผู้ที่เฮ็ดงานซอยผัวเลยเพิ่นว่า บ่ได้พักผ่อนว่าซั่น แล้วก็มันบ่ได้ไกลเนาะ ป้าทุกเสียงกลุ่มๆ
ขี่รถ สองสามชั่วโมงนะ
ไอ้แม่อ้อมคือตัวได้
เพื่อมีไป
อะไรกระโตกระบดเทียบอะไรงับงับ
ผู้ที่โทรไปเพิ่นพากันนั่งกินข้าวว่าซั่น บ่ลุงก็จักสิไปมื้อใดแหละ
เราไปแล้วเพชรหมาก็ได้
คือว่าลุงลุงเอาเมื่อได้อันแม่อันงัวน่ะ
ฮะ
มันเอาเมื่อได้งัวน่ะ
คือยังยินเสียงกลง
ไม่
อืม
สิมาแล้ว
จักมื้อใดเพิ่นสิมาเอางัวเพิ่นเมื่อบ่ลุงก็ดิ
เราที่กรุงเทพเขาจะเบิ่งฮะ
เมื่อยพ่อ
เมื่อพ่อเบิ่ง
ไปพ่อที่เบิ่งบ่
จักเบิ่งบ่เบิ่งแล้วก็สิเบิ่งติ
บอกว่าคันพ่อมึงมาเบิ่งนะให้ขายเด้อลูกเอ้ย มึงมาจะซื้อเอา
อืม
ซื้อเอายามได้ก็ได้ง่วงบึด
อืม
ต้องเอาไว้ให้สอบ
ว่าแต่มันบ่อึดดอกพี่น้องเอ้ยมันอึดเงินซื้อนี่
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวบ่มีเงินซื้อโอ้ยตัวไปหาเงินสิบ่ได้บ่เพิ่นซื้องัว
ฟังก็หาเงิน
แม่ไปบ่าวลุงสิตามไป
มันไปเอาเงินให้เชื่ออยู่
ตามไปทีหลัง ตอนนี้กำลังเฮ็ดบัตร ติดต่อเรื่องประสานงานเรื่องเฮ็ดบัตรพี่น้องเอ้ย อุ้ยเว้าหยังก็บ่เป็นเว้า <laughs> เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าสิสิเพิ่นสิหายเพิ่นสิหายเด้
หัวคนหัวควันคนบนหายเด้อ
อืมอืม
อืมแกงหัวผม
อืมหายหาย
ว่า
หายอืม บ่แน่ค่ะ อืม
มียังก็อยู่
โหน โหน
โอ้
อื เอาป้าให้เล่นให้แหละ
ไม่ชอบมัน
อือ รอรุ่นผู้แหละบ่าวรุ่งมาเอางัวมื้อใดผู้แหละจักเพิ่นสิเอาเมื่อแนวใดแหละเสียรถใหญ่มาเอาบ่หรือว่าให้เขา เอาแนวใดเฮาก็บ่จัก
พาเอามาเห็นได้เอามา
จุงมา
จุงนะ
แม่จูมา
แม่จูง
อืม
อืมจุงอย่างลาดนี่กับบริไกล
ว่าบ่ใกล้ใกล้เติบแล้วเฮ้ย
โอ้
ซุมื้อนี่
หัวห้อยหัวห้อยอยู่ ไปเกิงหัวห้อยเด้อ
ใช่เลย
มันบ่คือตะกี้ได้
มันบ่คือตะกี้มันบ่มีหัวมีห้าวอันนี้คือละหัวละฮะ
อือ
เจ้า
ไหลมาโลด
อืม
มู
เออ พอเพิ่นไปเกิงหัวหัวห้อยอย่างวะ บ่ไปแล้ว
มีแต่หัว
ขึ้นใช้หน้านั่นกัน
โอเคพี่น้องเว้ายังบ่เป็นเว้าดอกคลุมคลุมขำคลุมคลุมขำเสพอยู่
เจ้าบ่จูงวัวอยู่ใกล้
เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
สบายดีพี่น้อง